ทุมมาลา ผอ.กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมโครงการในครั้งนี้ และขอใคร่เรียนเชิญ ท่านสสพิมพิชา ชัยสุภกิจเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเขตสี่ กล่าวเปิดโครงการประเพณีลอยกระทง ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านพิมพิชา ชัยสุภกิจเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเขตสี่ ดิฉันนางพรฟ้าทุมมาลา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะ และวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ในนามคณะผู้จัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง อันเป็นประเพณีที่สำคัญของชาติ ขอขอบคุณท่านพิมพิชา ชัยสุภกิจเจริญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพิษณุโลกเขตสี่เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณามาเป็นประธานพิธีเปิด งานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประทีปล่องน้ำน่าน ลอยกระทงสายโบราณสนามคลีในวันนี้ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ได้ประกาศให้ประเพณีลอยกระทง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ สาขาแนวปฏิบัติทางสังคม เพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูคุ้มครอง และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของชาติที่จับต้องไม่ได้ โดยร่วมกันผลักดันและยกระดับประเพณีลอยกระทงให้เป็นเทศกาลระดับโลก เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ และเป็นเทศกาลที่เป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมเทศกาลประเพณี มาต่อยอดในการสร้างมูลค่าเพิ่มของประเทศ รวมถึงประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ประเพณีลอยกระทง ในโอกาสที่ประเทศไทยเตรียมเสนอรายการประเพณีลอยกระทง เป็นมรดก ที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติต่อยูเนสโก งานประเพณีลอยกระทงประจำปีนี้ หรือเราให้ชื่องานว่าประทีปล่องน้ำน่าน ลอยกระทงสายโบราณสนามคลี มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมรักษาคุณค่าสาระของวัฒนธรรมไทย ทำการสาธิตการทำกระทงกะลาโบราณ กิจกรรมการประกวดหนูน้อยกระทงประดิษฐ์ การประดิษฐ์กระทงจากใบตองและวัสดุธรรมชาติ กิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศ และกิจกรรมการปล่อยกระทงสายจำนวน หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบ ในการจัดงานครั้งนี้ขอขอบคุณวัดสนามคลีตะวันออก เทศบาลตำบลสนามคลี สภาวัฒนธรรมตำบลสนามคลี ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวตำบลสนามคลี อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ที่ให้การสนับสนุนและให้ความอนุเคราะห์อำนวยความสะดวกในการกิจกรรมในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญ ท่านประธานพิธีกล่าวเปิดประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประทีปล่องน้ำน่าน ลอยกระทงสายโบราณสนามคลี ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะกราบขอบคุณนะคะ วัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะคะวันนี้กราบนมัสการนะคะพระคุณเจ้าค่ะท่านจรัญนะคะแสงปราณท่านนายกเทศมนตรีตำบลสนามคลีนะคะท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลสนามคลี พี่วันดีนะคะท่านกำนันสวนี กำนันนุชนะคะกำนันตำบล สนามคลีท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านนะคะท่าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสนามคลี ท่านรองนายกนะคะ พี่น้องประชาชนชาวตำบลสนามคลีคณะครูผู้บริหารนะคะของโรงเรียนนะคะสนามคลีตะวันออกนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ประทีปส่องน้ำน่านลอยกระทงสายโบราณสนามคลีซึ่ง ได้ฟังชื่อนี้นะคะท่านนายกก็รู้สึก มีความรู้สึกถึง ได้ว่าเรากลับไปสู่อดีตที่ บรรพบุรุษของเรานะคะได้สืบสานประเพณีลอยกระทงสายนี้มาโดยใช้วัสดุจากกะลานะคะทำให้ทุกๆครั้งที่มาก็จะรู้สึกประทับใจทุกครั้งและในวันนี้เองเนี่ยอย่างที่ทางวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยท่านได้พูดถึงว่า ลอยกระทงสายงานลอยกระทงสายของตำบลสนามคลีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถเข้าสู่ยูเนสโกได้ ซึ่งสสเนี่ยเป็นกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้นำเสนอของกระทงสายไปด้วยเดี๋ยวจะมี ช่วงเดือนธันวานะคะจะมีคณะอนุนะคะของศิลปะและวัฒนธรรมเข้ามาเดินทางดูงานแล้วก็อาจจะขอให้ทาง นี้เนี่ยจัดภาพถ่ายเอาไว้แล้วก็เป็นวิดีโอนะคะ น้อง มคทายกชื่ออะไรนะคะ น้องบ๊อบน้องบ๊อบเดี๋ยวเก็บภาพวิดีโอกับภาพถ่ายให้พี่สสด้วยแล้วก็เดี๋ยวตอนเข้ามาเราอาจจะได้พูดคุยแต่ว่าเดี๋ยววันที่สิบสองนี้สิบสองพฤศจิกายนนี้จะมีคณะของกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมมาเพื่อเอ่อดูในเรื่องของพระพุทธรูปของวัดสนามคลีตะวันตกที่จะต้องซ่อมแซมนะคะเนื่องจากว่าเป็นงานที่เราเนี่ยได้รับหนังสือจากวัดสนามคลีแล้วก็ส่งต่อไปกรมศิลปากรเราก็มีการติดตามงานในเรื่องนี้ให้กับพี่น้องชาวสนามคลีซึ่งอยู่ในโบสถ์เก่าของเรานะคะค่ะและวันนี้เองก็ ยังไม่ได้ทานข้าวกันใช่ไหมคะเด็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดมีช่วงพักก็อาจจะขอข้าวต้มให้หนูๆน้องๆสักคนละถ้วยเนาะเพื่อรองท้องนะคะค่ะในวันนี้นะคะจากคำกล่าวรายงานเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนเนี่ยเห็นแล้วว่า เราจะได้ยูเนสโกหรือไม่ถ้าเราได้รางวัลยูเนสโกในเรื่องนี้เนี่ยเรื่องลอยกระทงสายเนี่ยจะมีคนอยากจะมาเที่ยวบ้านเราเศรษฐกิจบ้านเราก็จะดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรามีเอกลักษณ์คือการที่มีส่วนร่วมของชุมชนเป็นหลักหนึ่งของยูเนสโกที่จะทำให้เราผ่าน ผ่านหลักเกณฑ์นี้นะคะการมีส่วนร่วมของชุมชนก็หมายความว่ามีคนมาร่วมกันเองโดยที่สมัครใจนะคะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราจะได้รับการคัดเลือกผ่านยูเนสโกหรือไม่นะคะค่ะ ในการครั้งนี้ก็เห็นว่าจะมีการปรับปรุงนะคะในรูปแบบการกิจกรรมให้เหมาะสมกับช่วงเวลาของการแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยจัดกิจกรรมด้วยความเรียบง่ายแต่งกายด้วยชุดที่เหมาะสม และบูรณาการแนวทางการกิจกรรมลอยกระทงที่ดีงามในวันนี้จะเห็นได้ว่าเรามีการประกวดหนูน้อยนพมาศนะคะซึ่งหนูๆน้องๆลูกหลานของคนบ้านเราเองนะคะก็เป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กับทุกคนเลยนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงานขอบคุณท่านนายกนะคะขอบคุณทางประธานวัฒนธรรมตำบลสนามคลีขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านสทนะคะทุกภาคส่วนโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ร่วมกันนะคะก็อาจจะบอกกล่าวให้กลับไปโทรถึงกันให้มากันเยอะๆเพราะว่าน้องบ๊อบจะต้องเก็บภาพถ่ายว่าเรามาร่วมกันที่จะลอยกระทงสายหก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กระทงนี้นะคะ ก็อยากให้เป็นภาพที่สวยงามค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประทีปส่องน้ำน่าน ลอยกระทงสายโบราณ สนามคลี ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านสสมาลัยสุภกิจเจริญนะคะที่ให้